สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับ Mental Matters by ooca เพราะสุขภาพจิตคือเรื่องสำคัญ มาดูแลใจไปพร้อมกันกับเรานะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mental Matter by ooca นะคะ อี พี ที่สามแล้วนะคะเย้
สวัสดีค่ะทุกท่าน
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยทำไม อี พี นี้เสียงอ่อยจังอะคะ
อี พี ก็ อยู่กับอิกนะคะ ซี อี โอ ของ ooca นะคะ
ค่ะ
แล้วก็มาพร้อมกับพี่บีนะคะ
ดีครับเหมือนเดิมครับอืม
เหมือนเดิม เฮ้ย รอบนี้เขามาเหมือนเดิม
เหมือนเดิมอ่ะ
เหมือนเดิมอ่ะ
ครับ อาจารย์เฟิร์นครับ
ค่ะ หมอเฟิร์นค่ะ จิตแพทย์เด็กและวัยรุ่นค่ะ
น้องออนค่ะออนพัชนันค่ะ
เหมือนเดิม
เหมือนใหม่ค่ะ
เหมือนใหม่
และสำหรับ
มา
อี พี นี้ค่ะพี่อีก
อี พี นี้เราก็จะมาด้วยเรื่องที่จึ้งใจบางคนนะคะ
จึงใจสำหรับคนที่แบบเดินวนในบ่อ
เออ อ่า
เดินออกไปไม่ออกสักที เดินอยู่นั่นแหละ
อ่า
เดินเมื่อไหร่จะเมื่อย เมื่อยพักเสร็จก็ยังเดินต่อไม่เข้าใจเหมือนกัน
เดี๋ยว inner เยอะ เนี่ย
inner inner เยอะ
เออ inner เยอะอินมากเลย
inner เยอะ
inner inner เยอะมากนะคะสำหรับ อี พี นี้ค่ะ กับดักที่ทำให้เรา move on เป็นวงกลมค่ะ
ค่ะ เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้ไหมคะ
โอ้ย
อยากจะ move on แต่ไม่ move สักทีนะคะ
อยากจะสอบถามค่ะว่าแบบ move on เป็นวงกลม
อือหือ
อันแบบเนี้ยเป็นแบบคืออะไรอะไรเงี้ย
คือในมุมมองหมอนะ หมอว่าคำว่า move on น่ะ มันไม่ได้เฉพาะเรื่องความรักหรอก
ไอ้
หลายคนอาจจะมองว่า เออฉัน move on ได้อะไร คือฉันมีคู่ใหม่ หรือว่าฉันกำลังแบบใช้ชีวิตใหม่ลืมคนเก่าได้แล้วนะ
อืม อืม อืม
แต่จริงๆแล้วว่าคำว่า move on ก็คือเราสามารถก้าวผ่านปัญหาหรือว่าความทุกข์อะไรบางอย่างที่เราวนอยู่มานานเนาะ
มานานเน้นว่ามานาน
เช่น ปัญหาทุกข์จากที่ทำงานเนี่ย ทุกข์กับหัวหน้าคนเนี้ย
ค่ะ
แล้วฉันยังไม่สามารถจัดการกับตัวเองได้
อืม
หรือว่าก้าวผ่านว่าฉันจะใช้ชีวิตต่อยังไงดี ที่ทำให้ฉันมีความสุขมากขึ้น
อืม
ไม่ต้องมีคำพูดของเจ้านายมาทำให้เสียสุขภาพจิตอย่างเงี้ยค่ะ
อืม toxic ในที่ทำงาน
อ่าบางทีการ move on อาจจะหมายถึงว่าการก้าวผ่านไปถึงจุดที่ดีกว่า
อ้าวต้องทำยังไงอย่างนี้ต้องออกหรือเปล่าคะ
ก้าวผ่านไปจุดที่ดีกว่า หรือเปลี่ยนเจ้านายไปเลยคะ เปลี่ยนเขาไม่ได้เปลี่ยนเราออก
เออ
อันนี้ก็มองได้หลายอย่างเนาะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยหมออยากให้มองว่าปัจจัยก็ต้องมองว่าปัญหามันคืออะไร
ไอ้ยา
อืม
เพราะว่าสิ่งสำคัญเนี่ยบางทีมนุษย์มันจะมองแค่แบบ result อะมองว่า
อืม
ผลตอนนี้ผลกระทบคืออะไร แต่ไม่ได้มองเหตุสาเหตุ
ค่ะ
แต่พอไม่ได้มองเหตุสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือไม่รู้จะแก้อะไร ไม่รู้จะทำยังไง คิดวนเวียนสับสน move on ไม่ได้สักที ก็วนอยู่อย่างนั้นแหละ เหมือนคนวนในอ่างอะ
หรือ
อืม
เออ
จริงๆแล้วปัญหา มันอยู่ตัวคนเดินนั่นแหละ
อืม
ใช่ ก็อาจจะได้จุด
ไหม
คือมีความคิดเคยมีความคิดแบบเนี้ย
หนึ่ง อือฮึ
เมื่อนานมาแล้วอ่ะ
อืม
รู้สึกว่าเราพอเราเจอเรื่องราวแล้วมันมันผ่านไม่ได้สักทีแต่พอมันเริ่มผ่านไปได้อะคือคิดเองนะ
อืม
อืมอืม
อืม
หรือเป็นเพราะเราด้านชาวะ
อ
ไอ้ยะ
อืมแบบเหมือนเคยเจอเรื่องแบบที่แบบรู้สึกไม่พอใจคนคนนี้ใช้เวลาเป็นปีเลย
ืม
อืม
อันนี้หมายถึงที่ทำงาน
อืม
กว่าจะแบบรู้สึกว่าผ่านเรื่องราวแบบนี้ได้
อืม
แต่พอครั้งถัดมาเนี่ยเจอเรื่องราวที่ต้องแยกออกจากกัน
อืม
อืม
แล้วรักและผูกพันมากกว่าเดิมด้วยแต่กับคนแรกใช้เวลาปีหนึ่งอันนี้เหลือแค่หลักเดือน
อืม อืม
อืม
โอ้ครั้งหลังๆนี่หนักมากคนที่แบบรักมากผูกพันมากๆ
อืม
ใช้เวลาเป็นหลักวัน
อันอันนี้คือไม่ใช่เรื่องรักเนาะ
อืม
ไม่ไม่ไม่เรื่องเรื่องงาน
เรื่องเรื่องงาน
อืมหมอว่ามันไม่ได้มองด้านชานะ
อืม
มันมองเหมือนเขาเรียกว่าวัคซีนทางใจ
อ่
หมออยากให้มอง
อ่
า
ว่า
า
เหมือนเวลาเราเป็นไข้หวัดอะ เป็นครั้งแรก เป็นโควิดครั้งแรกเป็นยังไง หนักนะ
หนักอยู่เนาะ
หนักมา
เออ หมอตอน
อ่
กเจ็บ
นี้เป็นสี่รอบ
า
คอ
แล้ว
สี่หมอเป็นสี่รอบ
สี่รอบแล้ว เออ
เพิ่งเพิ่งเป็นล่าสุดเมื่อไหร่คะ
เพิ่งเป็นล่าสุด อ่ะ <laughs> ไม่ใช่เมื่อวานนะ <laughs> ประมาณสองเดือนที่แล้ว ก็คืออย่างครั้งแรกเนี่ยมันเจ็บหนักอยู่แล้ว แต่พอเราได้เรียนรู้ว่าเราจะจัดการมันยังไง
อืม
แบบมีภูมิ
อืม
เออ มันมีภูมิคุ้มกัน
ต้านทาน
พอเจอครั้งที่สองอย่างแรกเลยคือเราจะใช้วิธีที่เคยเจอครั้งแรกอะเอามาช่วยปรับใช้
อืม
อืม
แล้วบางทีวิธีจากปัญหาครั้งแรกมันทำให้เรามองปัญหามันง่ายขึ้น
อืม
เพราะเราเคยเจอแล้วเราไม่กลัวละ
อืม
อ่ารู้แล้วต้องเป็นแบบนี้
อืม
เออ ใช่ อะเป็นอย่างนี้แน่นอนโควิดมันต้องปวดหัวขั้น
อืม
เออ
เนื้อขั้นตัว อ่ะแค่กินน้ำเก็บตัวอยู่บ้าน
อืม
เห็นไหมสิ่งที่เกิดขึ้นคือมัน
อืม
เออ
ทำให้ความเครียดและความตกใจกับปัญหานั้น
อืม อืม
น้อยลง
เออเหมือนความรักเนาะ
อุ้ยกำลังจะพูดกำลังจะโยงแล้ว
เออ อา
<laughs> เอ
ว่าแบบ
อ
ความรักก็เหมือนกันใช่ไหมคะหมอ
<laughs> อ่าใช่ค่ะ
อกหักครั้งแรก hurt มากสักพักก็
อา
ไม่
แบบ
อกหักครั้งแรกหนูชิลมาก
เอา
โอ
อ้าว
้
ผิดแนว
ผิดเออทำไมรู้สึกสวนทางกับชาวบ้านเขาไปหมดอะแต่
<laughs> มาแนวไหน เออ
อ่า
แต่ตามหลังแล้วคืออกหักครั้งแรกมันจะแบบเจ็บมากน่าจะ
hurt ไหม
ทันตั้งตัวแบบนี่ต้องถามคนนี้ปะ
เอ๊ ย อินมาก
hurt hurt ตอนเด็กๆก็
อืม
hurt อยู่แล้วนะทุกคนเป็น
เอ้
เออ
ธรรมดา
ย
อา เป็นเรื่องปกติ
เป็นเรื่องธรรมดา
โอ้แต่แต่คิดว่าเหมือนพอเราไม่ทันได้ตั้งตัวอะไรแล้วมันยิ่งเป็นครั้งแรกอะคิดว่าน่าจะเจ็บหนัก
อืม
ค่อนข้างแบบไปต่อไม่เป็น
ใช่เหมือนเรา เราจะไม่มีประสบการณ์ มันก็จะทำให้เรากลัว เรา panic
อื
มันเป็นไปได้
อืมอืมแต่มันก็มีอีกแบบหลากหลายนะครับเช่นแบบสังเกตไหมว่าคนที่บ่นว่าฉันจะลาออก
ม
อ่า
อยู่นานแต่คนที่แบบไม่พูดอะออกเลย
อืม
อ้าวเฮ้ย
อุ๊ยตรงใจเหรอคะ
<laughs> ตรงใจกับคนหลายคนเนาะ เออ เรื่องงานเนี่ยหมอคิดว่าบางครั้งเนี่ยที่มันไม่ลาออกมันมีปัจจัยหลายอย่างเช่น
อืม
เงิน
เงิน
อ่า ฉันยังมี passion ที่ฉันต้องทำเงิน หรือความมั่นคง บางทีการออกมันอาจจะหลุดออกจาก
อืม
comfort zone ทำให้ฉันรู้สึกว่าไม่มีงานทำ อันนี้ก็เกิดความเสี่ยงใช่ไหมคะ
อืม อืม
มันก็สร้างความเครียดตามมา
อืม
แต่เอาง่ายๆให้เห็นภาพเนาะ อันนี้เป็นกรณีแบบ real time เลย คือหมอเพิ่งคุยกับคนไข้คนนึง เขาอยู่ในวังวนของ toxic relationship
อ่า
อื ม
ก็คือถูกทำร้ายร่างกาย ถูก abuse ก็เป็น domestic violence เนาะ
ว้าว อืม
ก็คือ
อืม
เวลามีปัญหาที่ไรเนี่ย โอ้โห ตบตี
ครับ
คนภายนอกก็มองว่าอ้าวแล้วทำไมไม่เลิกเนาะ
เออ
อืม
ทำไมยังวนอยู่ในอ่างทำไมยังวนอยู่กับความสัมพันธ์ที่ toxic แบบนี้
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเพราะเขาก็ไม่ได้เข้มแข็งพอที่จะก้าว
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะช่วยให้เขา move on ได้บางทีมันอาจจะต้องมีคนที่ทำให้เขามีพลังอะในการปีนขึ้นมา
อืม
หรือว่าเป็นคนดึงขึ้นมา
อืม
มีคน support ก็ได้หรือ
อืมแล้วถ้าแบบ
อือฮึ
เพื่อนเป็นแบบเนี้ยเราดึงแล้วพยายามดึงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
ตัวเองหรือเปล่า
<laughs>
ไม่เพื่อนหนูเอง
ไม่
เพื่อนหนู
เออ
ไม่
เอง
มันมีหนักกว่านั้นคุณ
มันมีหนัก
เออ
หมอ
กว่านั้นมัน
อืมมัน
เออ
มีหนักกว่านั้น
ยังไงยังไง
มันมีแบบว่าคนที่ชอบคนที่มีคู่แล้ว
อืม
พูดแล้วอ่า
ผู้หญิงชอบผู้ชายที่มีคู่แล้วมีแฟนแล้วมีภรรยาแล้ว
อืมอืม อืม
อืม
คือรู้สึกดึงดูดกับผู้ชาย type นี้
ใช่ซึ่งก็
อืม
อ่า
ก็อยู่อย่างเงี้ยแล้วเขาก็อยู่ได้แต่กับถ้ามีคนอื่นมาจีบเขาที่เป็นผู้ชายดีๆปกติที่แบบไม่ได้มีคู่อ่ะมันไม่สนุกอะมันไม่สะใจอ่ะ
อ่าอ่า มันไม่ท้าทายอย่างเงี้ย
คือเขาไม่ได้รู้สึกว่าอยากออกมาจาก situation นี้อะ
จริงๆหมอก็มองว่ามันก็ไม่ healthy นะ
อืม
ความคิดหรือว่าลักษณะการตัดสินใจของเขามันก็ดูไม่
อืม
healthy หรอกในมุมมองของเราการเป็น
อืม
affair ของคนอื่น
อืม
อืม
เออมันย่อมทำให้รู้สึกว่ามันไม่มั่นคงความสัมพันธ์มัน
อืม
สั่นคลอนตลอดเวลานะคะเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องมาคุยกับเขาว่าจริงๆอะไรคือ conflict ในใจอะ
ไอ้ยะ
ที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขายังออกจากตรงนี้ไม่ได้เช่นบางคนเนี่ยชอบแย่งเพราะว่าเขารู้สึกว่าเขายังขาดในจุดเนี้ย
เลือดสูบฉีดเนี่ย
เขายังขาดจุดที่ว่า
อืม
อ๋ออย่าเอาชนะอย่างนี้
อยากเอาชนะ
แต่เอาชนะอะไรอ่ะทำไมต้องเอาชนะแบบนี้ไปเรื่อยๆอ่ะเอาชนะอย่างอื่นไม่ได้หรอ
อืม
เอาชนะอย่างอื่นได้ไหมมันก็แล้วแต่บางคนอ่ะมันเหมือนว่าเขาตีความว่าความรักแบบ romantic relationship อ่ะ
อืม
มันเป็นอะไรที่มันตอบสนองให้เห็นชัดเจน
อืม
เพราะว่าบางคนชีวิตมนุษย์น่ะโดย personality กว่าจะหล่อหลอมเนี่ยบางทีมันเกิดเหตุการณ์อะไรหลายอย่างเลยที่มันทำให้
อืมอืม
เขาเป็นคนแบบนั้น
อืม
เพราะฉะนั้นอย่างอย่างหมอเรียนมาเนาะมันก็จะมีเรียกว่า
ค่ะ
psychodynamic ก็
อ่
ค่ะ
คือกลไกทางจิตวิทยานะคะ
า
อืม
ค่ะ
ว่ามันขับเคลื่อนมาจากการหล่อหลอมด้วยสภาพแวดล้อมยังไงด้วยบุคลิกพื้นฐานแล้ว
อืม
อืม
ประสบการณ์ที่เขาเจอ
ค่ะ
บางทีมันก็ทำให้เขาเป็นคนแบบนั้นมันก็เหมือนเป็นคอนฟ lict อะไรบางอย่าง
อืม มันจะมีจุดมีปมมีเรื่องราว story อะไรมาก่อน
ใช่ใช่ก็เหมือนปมบางอย่าง
แล้วจริงๆมันแก้ได้ไหมคะ
แก้ได้
อ่า
สามารถแก้ได้แต่ก็ต้องเข้าใจว่าคนคนนั้นก็ต้องการจะแก้ไขจริง
ก็คือต้องอยากจะ
อืม
move on จริงๆด้วย
ๆอืม
อืม
เพราะมันยากจริงๆถ้าคนนั้นไม่ได้มองเห็นว่าเป็นปัญหาแล้วเราดึงเขาดึงยังไงก็ดึงไม่ได้เพราะเขาก็ยังฉันยัง safe zone อยู่กับ
เออใช่
situation นี้
ใช่หนูว่าเนี่ย safe zone
เลิกดึงแล้วฮะ
หมอเลยว่าอย่างนี้ค่ะสิ่งที่จะช่วยได้จริงๆอาจจะไม่เชิงว่าตอกย้ำเนาะแต่ว่าก็ต้องเข้าใจว่าเออเพื่อนเขาคงมี bonding หรือว่ามีอะไรบางอย่างในใจอะที่มันทำให้เขายังอยู่ตรงนี้อยู่
แล้วจริงๆแล้วสภาวะแบบนี้มันคือถือว่าป่วยไหม
อืม
คือถ้าถามว่าป่วยไหมเนี่ยใน definition ของ
จิตเวช
เออจิตเวชอ่ะมันมันก็มี
อืม
การวินิจฉัยแต่ถามว่ามันฟันธงเลยไหมว่าคุณป่วยคุณต้องมารักษามันไม่ใช่
อืม อ่า
คือก็ต้องเข้าใจว่า relation ตรงเนี้ยมันจะต้องมีความคลิกกันกับคู่สมรส
อ่าคือถ้าอีกคนนึงโอเคอีกคนนึงไม่โอเค
ใช่เพราะว่าเราก็ต้องเข้าใจว่าสมมติว่า
อืม
masochist ฉันชอบ masochist อะแต่อีกคนนึงไม่
ทั้งคู่
ไม่ได้ชอบอะไรแบบเนี้ย
เออ
สิ่งที่เกิดขึ้นอ่าลอง run มา ก็อาจจะทำให้ relationship นี้มันไม่ได้ไปต่อ
อืม
ปัญหาของคนที่ไม่ move on เนี่ย จริงๆแล้วอ่ะมันเป็นความพอใจส่วนบุคคลมากกว่าบางทีเขาก็สนุกกับการที่เขาวนอยู่อย่างนั้นแหละใช่ไหม
อืม
ใช่ไหมก็ไม่เชิงเพราะว่าในหลายๆครั้งที่คุยกับคนไข้บางที เขาก็อยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง
อืม
อืม
แต่เขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะพร้อมเปลี่ยนแปลงตัวเองเมื่อไหร่
คือ condition อันนี้เนี่ยมันจะถือว่าเป็น condition ที่ควรแก่การใส่ใจเพื่อที่จะแก้ไขต่อเมื่อคนคนนั้นเนี่ยคิดได้เองว่าเขาอยากเปลี่ยน
อืม
อืม
ใช่ไหม
อืมก็มีส่วน
ผมมีคลาสสิกอันหนึ่ง
อืม
อันนี้ก็เคสเจอบ่อย ก็จะแบบว่าสมมติคุณผู้หญิง
อืม
อยู่ในบ้านที่รวยมาก
อืม
ผู้ชายรวยมาก
อืม
แล้วก็ค้นพบว่าผู้ชายไม่ดีด้วยเหตุผลต่างๆเช่นอาจจะเป็นเรื่องการเงินขี้โกงอะไรก็ว่าไป
อืม
อืม
หรือผู้ชายมีคนอื่นก็ว่าไป
อืม
ตัวเองเนี่ยรู้สึกว่า เศร้าเสียใจมาก อยากจะออกไปมากๆแต่มันรับไม่ได้ที่ตัวเองจะไม่มีกินอ่ะ
อ่
อืมอันนี้
อืม
า
คืออาจจะความกลัวชัดเจนเนาะแบบ
อืม
อู้ถ้าออกไปฉันต้องลำบากแน่เลย
อืม
เพราะว่าผู้ชายเลี้ยงมาตลอด รู้ว่าออกไปอ่ะ มันอาจจะมีอิสระมากขึ้นนะแต่มันรับไม่ได้ที่ฉันจะต้องเปลี่ยนแปลงรับไม่ได้ที่ฉันต้อง move ออกไป
อืม
แล้วไปเริ่มต้นใหม่หรือบางทีมีลูกติดมาด้วย น่าสงสารมาก
อืม
ใช่มันเหมือนกับกับดักชีวิตเขาเลยเนาะเออเราก็เจอเยอะนะบางทีเขาเหมือนทนเพื่อแบบเขารู้สึกว่าอย่างน้อยเขาก็มี
อืม
เขาก็สบาย
คุณภาพชีวิตที่ดีกว่า
อ่าเพื่อเงินเพื่อลูกเพื่ออะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม คือหมอหมออยากให้มองว่าเจนที่มันเปลี่ยนไปบางทีแนวคิดเราก็เปลี่ยนนะหลายๆครอบครัวเราจะเห็นว่าอัตราการหย่าร้างสูงขึ้น
อื
พอเมื่อปัจจุบัน
อืม
มอืม
เนาะแต่ถ้าเมื่อสมัยก่อนเนี่ยโอ้ยพ่อแม่ลงเลงตีกันทุกวันไม่เลิกกันสัก
อืม
ก็ไม่เลิกไม่หย่า
ที
อืมอืม
สิ่งที่เกิดขึ้นถามว่าแบบ
สมัยนี้ก็ ก็ก็แค่เซ็นจบอะไร
หนึ่งคือหย่า เป็นสติ๊กมาคนมองว่าเป็นผู้หญิงไม่ดีสองก็คืออยู่เพื่อลูกอยู่กันมานานแล้วก็ทนต่อจะเป็นไรไป
อืม
เออเออเออ
สิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นอย่างเงี้ยมันเหมือนกับดักติดกับความคิดอะไรบางอย่างความเชื่ออะไรบางอย่าง
เออเออค่ะ
แต่พอปัจจุบันอ่ะเรารู้สึกว่าเรารักในการใช้ชีวิตมากขึ้นเรารักตัวเองมากขึ้น
อืม อืม
เรามีสิทธิ์เลือกเรามีความแบบเสรีมากขึ้นนะในการตัดสินใจมันก็ทำให้เรากล้าที่จะตัดสินใจขึ้น
อืม
step generation ที่ต่างกันมันก็ทำให้การตัดสินใจการแก้ไขปัญหาดีขึ้นอยู่นะกับดักอะไรบางอย่างที่มันมาจากความเชื่อหรือค่านิยมสมัยก่อนอ่ะมันก็น้อยลงถ้าในเรื่องเรื่องของชีวิตคู่ จากที่คุยเนี่ยหลายครอบครัวเลยบางคนบอกว่าทนแต่พอมาคุยกับลูกลูกแบบบอกเลยว่า
อืม
ตามสบาย
แยกออกเลยดีเพราะ
แยกเธอ
เออ
ว่าเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าเขามีความสุขเท่าไหร่เวลาเห็นพ่อแวะใส่กันพ่อ
เราแยกกันได้
อืม
แม่แวะใส่กันก็เสียสุขภาพจิตเหมือนกันหมอเลยว่าบางครั้งเนี่ยก็ต้องมาถามใจตัวเองแหละว่า
ใช่
อืม
กับดักที่คิดไว้อยู่อะ
อืม
จริงไหม
อืม
อืม
หรือมันเป็นแค่ความเชื่อผิดๆที่มันยังยึดติดกันอยู่แล้วทำให้ move on ไม่ได้
แล้วเวลาช่วยเยียวยาจริงไหมคะ
เออเรื่องนี้หมออยากจะพูดเหมือนกันเวลาให้กำลังใจเพื่อนเนาะเวลาอ่ะเพื่อนอยาก move on
เวลาจะเยียวยาเธอเอง
อ่า
เวลาอกหัก
ช่วยไหม
อืม
เวลาเจ็บเนี่ยมันเจ็บที่ใจไม่ใช่นาฬิกา
อ่า
ไอ้ใช่
นี
เอ้
่
ย
อะไรวะ
เหมือนเพลงแบล็คบีนที่บอกเวลาก็ไม่เคยเยียวยา
เอ้ย
เอ้ย
หมอมองว่าเวลาน่ะเอาวิชาการหน่อยแล้วกันเนาะ
เอาวิชาการวิชาการค่ะ
ขอโทษนะ
หมอมองว่าเวลาจริงๆบางครั้งเวลามันทำให้เราโตขึ้นแต่ก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้มีเวลาตายตัวว่าหนึ่งเดือนนะคุณจะหายสองเดือนนะคุณ
วิชาการค่ะ
อืม
จะหายหมอเลยอยากให้มองว่าเวลาก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ดีขึ้นเพราะเราโตขึ้นมองปัญหากว้างขึ้น
อืม
อืม
สมมติว่าเรามองแบบแผลสดๆเนาะ
อืม
อืม
เพิ่งเจ็บเลยเพิ่งพีคเนี่ยพอคิดทีไรร้องไห้ทุกทีพอเวลาลืมไป นานไปลืมไปว่า เนี่ยฉันเคยแค้นเรื่องเนี้ยพอกลับมาคิดเออ
ไม่รู้สึกอะไรแล้ว
ทำไมเรื่องแค่นี้ มันไม่เห็นจะต้องรู้สึกไม่ต้อง
โหเยอะมาก
ใช่
ฟูมฟายเลย
แต่ว่าออนเอาเรื่องเจ็บปวดอะ
เออ
มาใช้ในการทำงาน
อ่ายังไง
ยังไงเอ่ย
แบบในการแสดงละครเนี่ยตอนแรกเราก็ยังไม่รู้ว่าการที่แบบ ร้องไห้สิร้องไห้ดราม่าทำไงก็นึกถึงเรื่องที่เจ็บที่สุด ถ้าเป็นครอบครัวน่าจะเป็นบาดบาดแผลมันเจ็บ
อืม
อุ้ย
มากๆสำคัญกว่า
เอามาบิวเอามาบิว
จริงวะเนี่ย
เอามาบิวใช่
แสดงว่าทุกครั้งที่ร้องไห้คือต้องคิดเรื่องที่เศร้าที่สุด
อืม
ช่วงแรกๆค่ะช่วงแรกๆแต่
ตลอดเลยเหรอ
อืม
ว่ามันไม่ใช่เป็นเทคนิคที่ดีนะคะแต่ว่ามันเหมือนเป็นการแบบเหมือนแบบเอาอาจจะเคยลืมอะแต่ว่ากลับไปนึกถึงตอนนั้นเราเป็นเด็กคนนั้นตอนนั้นบ้านบรรยากาศเป็นยังไงลืมตาครั้งแรกเจออะไรอะไรเงี้ยแล้วมันมันเหมือนหลุดเข้าไปในตรงนั้นแล้วก็แบบย้อนตอนที่แบบโอ้เสียงทะเลาะตบตีอะไรเงี้ยแบบ
อืม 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 อืม
แล้วมันก็แบบ
แล้วตอนนี้อ่ะตอนนี้ยังต้อง
ตอนตอนนี้ไม่หรอกค่ะใช้ใช้เป็นความเข้าใจตัวละครนั้นแทนเลยก็จะเป็น
อืม อืม
part
ก็คือเหมือนเราดำเข้าไปในตัวละครนั้น
ใช่แต่ต้องทำการบ้านเยอะหน่อยก็จะตัวละครอ่าเล่นเป็นรันก็เล่นเป็นรันออนคือออนเงี้ยพอจบเนี่ยรันก็อยู่ตรงนั้น
อ่า อืม
เราจะกลับเข้ามาใหม่ตอนที่เราเข้าเซต
อืม โอ
อืม
มันเหมือนแบบ
้
คือวิธีของน้องออนอ่ะมันช่วยเรื่องการทำงานก็จริงเนาะแต่หมอว่ามันมันเป็นอะไรที่มันเสี่ยงเหมือนกันเพราะว่าเหมือน
อืม ทรมานปะ อุ้ยหนูผ่านมาได้ยังไงคะคุณหมออีกแล้ว
<laughs> คือ
แต่เสียงเสียงใช่ไหมคะคุณหมอ
หมอ เหมือนเหมือนเราไป ขุดให้แผลมันลึกขึ้นอ่ะ
จริงปะ
การกลับไปคิดอ่ะเออเพราะฉะนั้น
ว้า
ตอนช่วงที่เราขุดแผลตรงนั้นอ่ะที่เราดำดิ่งกับอารมณ์นั้นเราอาจจะต้องมีวิธีการปิดรักษาแผลดีๆนะไม่งั้นมันจะเป็นแผลที่มันทำให้มันรู้สึกว่ากระตุ้นให้ใจเจ็บมากขึ้น
อืม อืม อ๋อแต่ว่าแต่ว่าหนูหนูว่าหนูผ่านแล้วไอ้ไอ้นี้แบบกล้าพูดเลยค่อนข้างแบบ
อ่าโอเค
อืม
มันคิดได้เหมือนกันว่าแบบมันไม่ใช่วิธีที่ดีเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเออเพราะมันเจ็บทุกครั้งแต่สักพักพอเจ็บไปเรื่อยๆอ่ะมันจะกรีดไม่ค่อยเข้าแหละมันเหมือนแบบเคยร้องไห้กับเรื่องนี้มากๆใช่ไหมสักพักก็จะ
อืม อืม
ค่อยๆช้าๆค่อยๆช้าๆค่อยๆช้าๆ
อืม เราเริ่ม tolerate เนาะเราเริ่ม
เออแล้วก็จะรู้สมองมันก็จะรู้แล้วว่าแบบโอเคกลับไปร้องไห้กับเรื่องเนี้ยไม่ได้อีกแล้วไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่าว่า
อืม
มันก็มันก็เป็นการกลับไปรักษาหรือเปล่าคะคุณหมอแบบเนี้ยแบบ เราจนที่
อือหือ
ไม่เศร้ากับเรื่องนี้อีกต่อไปแล้วเรื่องนี้ก็ไม่ทำให้เราร้องไห้อีก
เออมันก็มีวิธีการรักษาแบบนี้นะ เขาเรียกว่า trauma focus ก็คือหมายถึงว่า
อืม
ในบางคนที่เป็น พี ที เอส ดี รู้จักเนาะ post traumatic stress disorder เป็นโรคเกี่ยวกับแบบเวลาเราไปเจอเรื่องอะไรที่มันเลวร้ายมาก บางคนถึงขั้นแบบอันตรายต่อชีวิตอย่างเงี้ย เช่น
ค่ะ
อืมอืม
เจอสึนามิอย่างเงี้ย บางคนเป็น
อ่าค่ะอืมอืม
พี ทีเอสดี ไม่กล้าอยู่ใกล้ทะเลอย่างเงี้ย
อืม
อืม
บางครั้งเนี่ยการที่เราเหมือนเขาเรียกว่า desensitize คือให้นึกถึงสถานการณ์ตอนนั้นอะ
อืม
อืม
แล้วให้จัดการตัวเอง
อืม
อืม
ว่าถ้าเกิดสถานการณ์ขึ้นเราจะจัดการตัวเองยังไง เหมือนเวลาเรากลัว การขับรถต้องขับบ่อยๆ
ค่ะ
ถึงจะกลัวน้อยลงถูกไหมเออการเหมือนรักษา
ค่ะ
พี ที เอส ดี ก็เหมือนกันคล้ายๆกันก็คือให้นึกถึงสถานการณ์นั้น ให้นึกถึงว่า
อืม
ในสถานการณ์ที่เราเคยเจอมันเกิดอะไรขึ้น อ่ะช่วงแรกๆ
อืม
โมเมนต์รอบนั้นมีอะไรอย่างงี้ป่ะ
เราก็อาจจะรู้สึกว่า หายใจถี่เนาะรู้สึกกลัวร้องไห้
อืม
มีอารมณ์ที่รู้สึกว่ากังวลว่าตัวเองจะเกิดอันตราย แต่ในหลายๆ session พอทำไปเรื่อยๆร่างกายเราจะเริ่มคุ้นเคย
อืม อืม
กับ situation นี้แล้วเราจะทำให้เราจัดการกับตัวเองได้ดีขึ้น
อืม
มันก็เป็นกลไกอย่างหนึ่ง
อืม
แต่ต้องทำภายใต้ผู้เชี่ยวชาญ
ผมมีปัญหาคลาส
อ๋อ
อ่า
สิกเหมือนกัน
อือหือ
มันชอบมีประเด็นที่ว่าฉันไปทำแท้งมา
อืม
อ
อืมื
มนึกออกไหมฮะ
อืม
แล้วก็ผ่านเวลาไปแล้วแบบนึกถึงทีไรก็โอ้ยตาไหลคนไทยก็จะมีอารมณ์ว่าแทนที่จะมาหาคุณหมอ
อือหือ
เนี่ยโทษกรรมเก่า
อ่าโกะอืม
อืม
อ่า
ชาติที่แล้วอย่างงู้นเจ้ากรรมนายเวรโอ้ฉันปวดไหล่เพราะว่าอ๋อมีเด็กมาเกาะจริงๆแล้วในหลักธรรมถ้าเราเข้าใจกรรมอย่างถูกต้องกรรมคือการกระทำการกระทำมันส่งผลทันทีเดี๋ยวนั้นเลย
มาเกาะ
เวลาคนทำอะไรดีหรือไม่ดีมาแล้วมันเป็นเรื่องที่มันแบบ หนักหนามากเช่นการทำแท้ง
อืม อืม
มันจะประทับในใจ อยู่ในความทรงจำไปตลอดกาล
อืม
ไม่มีทางที่มันจะลืมหรือหายไปได้ จะผ่านไปสิบปียี่สิบปีสามสิบปีจนกระทั่งตายก็ยังจำได้
อืม
ก็เป็นเรื่องที่หนักมาก ถ้าไม่ตกอยู่ในหลุมของความเชื่อบ้าบอคอแตกนะที่แบบว่าโอ๊ยมันจะตามหลอกหลอนวิญญาณยังอยู่ หลักในทางธรรมก็คือว่าเวลาคุณทำกรรมอะไรมาอย่างแบบ
อืม
หนักๆเนี่ย
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันจะอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาพระพุทธเจ้าก็เลยเปรียบว่าการทำกรรมใหญ่ๆเปรียบเสมือนเงาตามตัว
อืม
อืม
ทุกครั้งที่เรานึกถึงมันเหมือนแสงที่ส่องเข้ามาแล้วเงามันออกมา
อืม อืม
อืม
อืม
เราไม่มีทางหนีเงาเราได้
อืม
อืม
สิ่งที่ต้องทำก็คือยอมรับและเรียนรู้ตามความเป็นจริง
อืม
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 สิ่งที่ทำทำไปแล้วเกิดขึ้นไปแล้วเศร้าก็เศร้าจริงเสียใจก็เสียใจจริงแต่มันเกิดขึ้นไปแล้วมันอาจจะใช้เวลาในการเยียวยามาก และไม่หายไป แต่มันจะอยู่กับความจริงได้
อันนี้คือสิ่งที่พี่บีน่าจะแบบ educate เขาเนาะ
อืม
อือฮึ
แล้วถ้าหากว่าคนทำแท้งลักษณะเดียวกันเนี่ยอยากไป desensitize กับหมอเนี่ยจริงๆแล้วเขาต้องทำยังไงคะ
อืม
ก็ต้องดูความ severity ก่อนเนาะว่าปมในใจเขาอะมันเป็นเรื่องทำแท้งเรื่องเดียวไหมเนาะเ
อืม
เออ
พราะว่าถ้ามันเป็นเรื่องเดียวเนี่ยบางทีมันการทำเอ่อทำ
อืม
therapy psychotherapy มันไม่ได้ยากอะไร
เฮ้ยรู้แล้วรู้แล้ว
แต่
สมมติอ่ะอันนี้
อ่ะฮะ อ่ะอ่ะ
ถามถาม เช่นสมมุติว่า
อ่ะฮะ
ปมเขาอาจจะไม่ได้เรื่องทำแท้งเรื่องเดียวอาจจะเป็นเพราะว่าในวัยเด็กเขาเกิดไปพลาดท้องกับอะไรไม่รู้แหละกับคนแล้วรู้สึกว่ามันไม่พร้อมก็เลยไปทำอะไรประมาณนี้ไหมใช่ไหมเออ
อืม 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 ใช่มันมี complex มันมีปัญหาพวกนี้มันมีความซับซ้อนอะบางทีมันอาจจะมีปมในใจว่าหนึ่งฉันอ่ะฉันได้รับความรักที่มันแบบ
ไม่ดี
ไม่ไม่ไม่ดีฉันผ่านประสบการณ์ตรงนี้ไม่ดีมาก่อนเนาะฉันอาจจะมีเอ่อได้รับ
เออ อืม
โฟกัส
เขาเรียกว่าไม่ได้รับการยอมรับอ่าจากคู่ครองอย่างเงี้ยแล้วก็การตัดสินใจตอนนั้นมันอาจจะเป็นการตัดสินใจที่ฉันไม่ได้อยากทำหรอกแต่สถานการณ์มันบีบบังคับอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีหลายอันคือหมอเลยมองว่าหลายๆครั้งเนี่ยที่เขามาปรึกษาบางทีมันอาจจะมีปัญหาที่มันเป็นแบบปมใหญ่ๆที่อาจจะค่อยค่อยๆแก้ทีละปม
อืม อืมอืม ไม่ใช่เรื่องทำแท้งอย่างเดียว
ใช่
อืม
ค่ะก็ต้องมาดูตามความรุนแรงนะ severity ของคนไข้นะคะแต่ว่าถ้าคนไข้บอกว่าเออเนี่ยมันเป็นติ่งในใจทำให้ไม่กล้ามีลูก
อืมอืม อืม อืมอืม
อ่ะมันมีนะ
อืมอืมอืม
อืม
บางคนกลัวที่จะมีลูกเพราะว่ารู้สึกว่าเคยทำร้ายชีวิตหนึ่งมาแล้วชีวิตหนึ่งแล้วฉันจะ
อืมอืม
อืม
สามารถเป็นแม่ได้ยังไงอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ก็อาจจะต้องมาดูถึงความจริงแบบที่
อืม
อืม
หมอบีเอ่อพี่บีพูดแหละว่าความจริงว่ามันจริงหรือเปล่าความชุดความคิดเนี้ย
อืม
อืม
ที่มันทำให้คุณเป็นแม่ที่ไม่ดี
อ่า
อืม
อืม
เออ แต่ผมก็ค้นพบหลายคนนะที่มีประสบการณ์ในการทำแท้ง
อ๋อ
แต่ไม่เคยเป็นปัญหาหรือเป็นความทุกข์ในเป็นอุปสรรคอะไรในชีวิตเขาเลยนะ
อืม อืม
เป็นปกติก็มีเหมือนกัน
อืม
เพราะบางคนก็อาจจะไม่ได้มองถึงเรื่องกรรมแต่มันมองถึงสถานการณ์ที่มันอาจจะทำให้เขาตัดสินใจ
อืม
ทำแบบนั้นเพื่อจัดการปัญหา
อืม คือไม่ได้บอกว่าดีหรือไม่ดีนะ แต่ว่ามันมีคนที่ทำแล้วมีความสุขจริงๆเลยอ่ะก็มีนะ
อืม อืม ก็มีจริง
อืม
จริงๆก็เยอะนะคะใน Twitter เห็นเยอะเหมือนกัน
ๆอืม อืม
อืม
เหมือนเขาก็แบบเหมือนอธิบายว่าแบบก็ไม่พร้อมจริงๆ
อ่ามันมี
อืม
ไม่ไม่พร้อมคือไม่พร้อม
เหตุผลมีเหตุปัจจัยนู่นนั่นก็ว่าไป
ถึงแม้ว่าแบบอายุจะเยอะมีหน้าที่การงานมั่นคงแต่ไม่พร้อมคือไม่พร้อมในการที่แบบอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ต้องอันนี้ก็แล้วแต่เคสอยู่ดีอะไรเงี้ยแต่การที่เขาทำแล้วเขาไม่รู้สึกอะไรสุดท้ายก็คืออยู่ที่ตัวบุคคลนั้นใช่ไหมคะแบบชุดความคิด
อืม ใช่
mindset นั้น
แต่บอกเลยนะในกฎหมายของประเทศไทยเนี่ยการทำแท้งกฎถูกกฎหมายเนี่ยต้องผ่านการตัดสิน
อืม ยินยอม
อ่า
โดยจิตแพทย์ด้วยนะ
อ่าฮะ
อ่าเป็นยัง
อืม
มันไม่ใช่สามารถว่าเดินไปแล้วแบบ
ไงบ้าง
ทำแท้งค่ะ
สามารถคุยได้เลยมันจะต้องมีการประเมินว่าเนี่ยคุณแม่ไม่ได้มีปัญหาสุขภาพจิต
อ่า อื
หรือ
ม
มีปัญหาอะไรบางอย่างที่ทำให้ judgment หรือการตัดสินใจผิดเพี้ยนไปจากความเป็นจริง
อ๋อคือ
อืม
อืม
จิตแพทย์เนี่ยต้องเป็นคนมาช่วยวิเคราะห์เพิ่มด้วย
ใช่ช่วยวิเคราะห์ด้วยเราก็ต้องประเมินความเสี่ยงหลายๆอย่างด้วยแต่ว่า
อ่า
ในมุมมองหมอนะ ถ้าถ้าวัยรุ่นน่ะ ไม่พร้อมมาส่วนใหญ่ก็แนะนำแหละ
อืม
นะคะ ว่าแบบเอออาจจะต้องแบบตัดสินคุยกับครอบครัว
แล้วคราวนี้เป็นปัญหาของหมอต่อ
คุยกับหลายๆอย่าง
เพราะว่าหมอที่จะทำแท้งให้
อืม อืม
อ่า
เขาก็ต้องโอเคที่จะทำด้วย
อืมใช่
นี่เป็นปัญหาของหมอนะ
ใช่อันนี้ปัญหาของหมอแหละ
ใช่ใช่ อ่า
ในทางตรงข้ามมีอีกประเภทหนึ่งก็คือคนที่อยากมีลูก
อือฮึ
ยังไงก็ไม่มียังไงก็ไม่มีพยายามยังไงก็ไม่มีเป็นปมปัญหาในชีวิตแล้วก็
อืม อ่า
อ่ะ move on ไม่ได้อีกเหมือนกันก็มีคนจะไปแบบฝากไข่ทำนู่นทำอีกซี่ทำอะไรก็ไม่รู้สารพัดเลยแล้วก็มีเคสเยอะมากที่เครียดเป็นซึมเศร้าเป็นอะไรไม่รู้สารพัดเลยว่า
ทำเป็นล้านและไม่ติดสักท
ทุกวิธี
อืม
ีไม่
ให้ตายไงก็ไม่มี
มี
ก็เป็นทุกข์ใจมากแล้วก็จะบอกเขาว่าในเบื้องต้นเนี่ยถ้าคุณอยากมีลูกอ่ะมันอยากมีด้วยความเป็นทุกข์อยู่แล้วแต่เบื้องต้นเนี่ย
อืม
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 ทำไมถึงเป็นทุกข์อ่ะ
คุณกำลัง อยากมีแล้วมันไม่มีมันทุกข์อ่ะ
อยากมีมากจนเป็น
อ่
เออมันเครียด
ทุกข์
า
มันเศร้ามันแบบทำไมทำไมทำไม
อือฮึ
ตั้งอยู่ในพื้นฐานความจริงดีกว่าว่าถ้ามันใช่เดี๋ยวมันมา
อ่าฮะ
อืม
อืมอย่างนี้หมอคิด
รู้สึก
พอปลอบได้ไหมครับอย่างนี้
ว่ายังไงบ้างคะ
บอกพอ
พอปลอบได้ไหม
รู้สึกไหมว่า
พอได้
อืม
พอฟังพี่บีพูดอ่ะมันกลายเป็นว่าเป็นเหตุผลที่มันดู reasonable ทั้งที่มันอิงหลักธรรมนะ
เออ
อืม
หลักพุทธศาสนาแต่ฟังแล้วมันเข้าถึงง่าย
อืม
อืม
แต่ถ้าหมออธิบาย
อืมอืม
เออ อะไรคือปัจจัยที่ทำให้คุณอยากมีลูก
อืม
เออเพราะอะไรแล้วการไม่มีลูกเนี่ยมันจะส่งปัญหาอะไรกับคุณ
อ่า
มันจะทำให้ความสุขเนี่ยในชีวิตมันไม่มี
อืม
มันหายไปหรออะไรเงี้ยอยากเติมเต็มครอบครัว
จริงๆหรอเออ ใช่ ซึ่งพอพูดอย่างนี้แม่ก็จะเริ่มอะไรไม่เข้าใจ
เอ๊ะอ๋อ
อ่า
งงแต่พออธิบายเรื่องกรรมอ่าแสดงว่าไม่ได้มีบุญที่จะมาเกิดสิ่งที่เกิดขึ้นคือเกต
อ่า
อืม
เนาะ
อืม
หมอว่ามันเป็นข้อจำกัดหนึ่งของคนไทยแต่ก็ไม่ได้ว่าเป็นข้อจำกัดที่ไม่ดีนะเพราะหลายๆ
เออ
อืม
ครั้งอันนี้หมอพูดในประสบการณ์ที่ทำงานเนาะอย่างเหตุการณ์กราดยิงหนองบัวลำพูหมอได้ลงพื้นที่ไป
ค่ะ
อ่า
ช่วยดูด้วย
ค่ะ
ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นคือหลายๆครอบครัวคือมองว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าทำบุญ
อืม
อืม
สถานการณ์มันก็ดีขึ้นมันก็มีการ
อืม
อืม
แบบเหมือนสปิริชวลทำบุญให้พระมาสวดสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือกลายเป็นหมู่บ้านสงบมากขึ้น
อืม
อืม
รู้สึกปลอดภัยขึ้นทั้งที่ถามว่าจริงหรือเปล่า
อืม
อืม
การมาทำบุญแล้วทำให้หมู่บ้านปลอดภัยจริงหรือเปล่า
อืม อืม
อืม
มันก็ไม่ใช่การแก้ไขปัญหาที่ตรงจุดถูกไหมแต่มันช่วยทำให้
อืม กำลังใจมันมา
กำลังใจมา
อ่า
แล้วมันเข้าถึงได้มันสื่อง่ายกว่าหมอเลยว่าก็ไม่แปลกที่ทุกคนจะมาหาพี่บีก่อน
อืม
เพราะมันเป็นอะไรที่มันอิงกับหลักที่เขายึดอยู่แล้วแล้วมันก็อาจจะทำให้เขาฟังแล้วเข้าใจ
อืม อืม
เก็ตได้มากกว่าการที่เรามีหลักยึดอ่ะไม่ใช่เรื่องแย่หรอกเพราะว่าบางทีหลักยึดมันอาจจะเป็นตัวดึงเราขึ้นมาจากวังวนของความทุกข์ก็ได้ส่วนหลักที่ดีจะเป็นยังไงมาพี่บีก็ตามต่อใน อี พี ต่อไปใช่ไหมคะ
อี พีต่อ
ค่ะ อ่ะมาสรุปกันหน่อยดีกว่าค่ะ
อ่าฮะ
เอ่อสำหรับเรื่องที่เราคุยกันในวันนี้เนาะเราคุยกันเรื่องว่าจะทำยังไงดีเวลาที่เรามีเรื่องที่แบบเรา move on ไม่ได้สรุป
move on ไม่ได้
อือฮึ
แล้วเนี่ยเราคิดว่าเพื่อที่เราจะได้ move on ต่อต่อไปได้ หรือเราอาจจะไม่ได้อยาก move on ก็ได้เนี่ยเราคิดยังไงกับมันเอาหลักอะ
เอาเอาวิชาการก่อนละกันเนาะ
เอาวิชาการที่ถูกต้องค่ะ
นะคะ อย่างแรกสิ่งที่เกิดขึ้นหมอว่ามีสติอยู่กับปัจจุบัน
อืม
อันนี้สิ่งสำคัญนะ เพราะว่าการ move on หลายๆครั้ง เพราะเรายังวนอยู่กับอดีต มีสติโฟกัสกับปัจจุบันว่าตอนนี้เราอยู่ในสถานการณ์ไหน และเราจะสามารถแก้ไขอะไรที่มันทำให้มันดีขึ้นได้บ้าง ถ้ามองว่าอดีตเนี่ยมันยังไงแก้ก็ไม่ได้
อืม
เออ แล้วมันเป็นสิ่งที่มันกวนใจตลอดทำให้เราแย่
อืม
พอจะตัดมันออกหรือว่าคิดให้มันน้อยลงได้ไหม หรือพยายามเบนความสนใจไปกับเรื่องปัจจุบัน
อืม
มันก็อาจจะทำให้เรามีสติมีความเข้มแข็ง
อืม
แล้วก็แก้ไขปัญหา move on ได้ง่ายขึ้น
อืม
อืม
อ๋อเหรอก็ค่อนข้างเออยอมรับความเป็นจริงนะคะไม่ก็แค่ยอมรับความเป็นจริงอะว่ามันแบบสิ่งนี้เราจะทำไม่ได้แต่ก็ไม่ไม่ได้หมายความว่าเราจะทำไม่ได้ในอนาคตอะไรเงี้ยอ่ะก็อันดับแรกยอมรับความเป็นจริงให้ได้ก่อน
อืม อืมแค่ทำใจได้
แล้วทุกอย่างมันก็จะอืมค่อยๆตามเป็นตาม step ของมันที่มันควรจะเป็นตามธรรมชาติที่ที่เราควรจะเป็นอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อย่างนั้นก็เดี๋ยวปัญญาก็จะมาเอง
อ่ะพี่บีค่ะพี่บี
พี่พี่ขับไง
ไม่ปกติเวลาคนมามีปัญหาพวกนี้เราก็จะแบบความจริงคืออะไร
อืมอืม
ก็รับความเป็นจริงแล้วก็พยายามชี้ให้เห็นในสิ่งที่เขาสามารถทำได้
อืม
ซึ่งสิ่งที่เขาทำได้คือการที่อยู่กับอยู่ตรงหน้า
อืม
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 ผมก็จะชอบจะแบบว่าอ่ะณวันนี้เนี่ยคนที่มีคุณค่ามากที่สุดในชีวิตคุณคือใคร
อืม
อืม
คนส่วนใหญ่อ่ะจะไม่ค่อยนึกถึงตัวเอง
อืม
อืม
ใช่
อืม
พ่อแม่แฟนนู่นนี่นั่น
อืม
อืม
บอกไม่ตัวเอง
อืม
อืม
รักษาตัวเองให้แบบรู้สึกตัวไหมเข้าใจไหมตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ตัวเองต้องมาที่หนึ่ง
อืม โดยสรุปนะคะทุกคนมีความเห็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะว่าเราก็อยู่กับปัจจุบันเนาะทำความเข้าใจสถานการณ์ตามความเป็นจริงเนาะแล้วก็ยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะก็คิดว่าน่าจะเป็น
ค่ะ
mindset ที่ในเวลาว้าวุ่นเราอาจจะลืมมันไปเนาะ
ก็คือลืม
เออ
ลืมตัวเองด้วยแหละหนูว่าส่วนใหญ่
ใช่เวลาว้าวุ่นแล้วก็คิดไปเรื่อยคิดไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ท้ายที่สุดเราก็ลองทำใจนิ่งๆดูอะไรอย่างงี้เนาะก็อาจจะทำให้อยู่ดีๆทางออกมันก็โผล่ขึ้นมาอีก
อืม
อืม
ก็ได้วันนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนมากนะคะได้รับความรู้นะคะแล้วก็แง่มุมมากมายนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใน
ค่ะ
อี พี ถัดไปของ Mental Matter นะคะ สถานที่นะคะวันนี้นะคะมาถ่ายกันที่ ooca Mental Wellness Clinic ที่เกสรชั้นห้าค่ะขอบคุณค่
ค่
ขอบคุณค่
ะ
ะค่ะ
ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับ Mental Matters by ooca เพราะสุขภาพจิตคือเรื่องสำคัญ มาดูแลใจไปพร้อมกันกับเรานะคะ